โห
หายไปไหนแล้ววะ วิ่งไวชะมัด
นั่นไงหมวดอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เราต้องจับผู้หญิงคนนี้ให้ได้ รีบไปเร็ว
เดี๋ยวก่อนครับกระเป๋าหมวด เฮ้ย หมวดเงินหายไปหมดแล้ว
รีบตามเธอไปเร็ว หยุดนะเธอหนีไม่รอดหรอก หายไปไหนแล้วเนี่ย
นั่นสิจ้ะเฮ้ยหมวด
ทำบุญทำทานด้วยจ้า ทำบุญทำทานด้วยจ้า ทำบุญจ้าทำบุญ
ขอโทษนะครับ ผมไม่มีเศษเหรียญให้คุณหรอกครับ
ใช่ครับอย่ารบกวนการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่พนักงานนะครับ
คุณพอจะเห็นผู้หญิงผมยาวประมาณบ่าใส่เสื้อแขนยาวสีเหลืองผ่านมาทางนี้ด้วยไหมครับ
ฉันเห็นวิ่งไปทางนู้นจ้า เกือบไปแล้วไหมล่ะ เฮ้ยเงิน หายไปไหนหมดวะเนี่ย เฮ้ย ไม่นะไม่นะไม่นะเอาเงินของฉันขึ้นมาหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ คิดจะเอาเงินฉันหนีไปได้ง่ายๆเหรอ ไม่มีทางหรอก เสร็จฉันแน่
กลับมาแล้วค่ะแม่
เยลลี่ลูก
เป็นไงบ้างแม่
เยลลี่ แม่ไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วลูก ปล่อยให้แม่ตายไปเถอะนะ แม่จะได้ไม่เป็นภาระลูกแบบนี้อะ
ไม่นะแม่ ถ้าแม่ไม่อยู่ หนูจะอยู่กับใครอะ
ลูกคงเหนื่อยมากสินะที่ต้องมาดูแลคนพิการแบบแม่แบบนี้อะ
ไม่เลยแม่ หนูไม่เหนื่อยเลย แม่ไม่ต้องห่วงหนูนะ หนูเชื่อ ว่าเดี๋ยวแม่ก็หาย แม่เชื่อหนูนะคะ ไม่เอาไม่เอาไม่ร้องแล้วนะคะแม่ แม่หิวไหมเดี๋ยวหนูไปทำกับข้าวให้กินค่ะ
เพราะอย่างนี้สินะ แกถึงต้องการเงินของฉันอะ <laughs> แกฝันไปเถอะอย่า นางคนกวาดขยะ แกคิดจะแย่งเงินของฉันใช่ไหม เอาเงินของฉันขึ้นมา เอามา
นี่คุณเป็นใครเนี่ยเข้ามาได้ไง
เอามาเดี๋ยวนี้ แกมาตีหน้าซื่อไปหน่อยเลยนะ เงินของฉันอยู่ไหน เอามา
เงินอะไรฉันไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นอะ
ฉันไม่เชื่อ แกนั่นแหละที่เป็นคนเอาเงินของฉันไปอะเอาคืนมา
คุณพูดเรื่องอะไรของคุณ
ได้ ถ้าแกไม่เอามาคืนฉันแล้วก็
หยุดนะอย่าทำอะไรแม่ฉันนะ แม่ แม่ โอเค ฉันยอมแล้ว
เงินฉันอยู่ไหน
อยู่นี่เงินอยู่นี่เอาไป
เงินฉันอยู่ไหนที่แกกล้าหลอกฉันเหรอ
หยุดนะ ถ้าถูกจับแล้ว
ไอ้บ้าไอ้ปล่อยฉันฉันบอกให้ปล่อยฉันไง
ฉันรู้นะว่าเงินนั่นไม่ใช่ของคุณอะ
มาจับฉันทำไมเนี่ยไปจับมันนู่นสิมันเอาเงินไปอ่ะไปจับมันปล่อยฉัน
พวกเราปล่อยคุณไปไม่ได้หรอกนะครับ
เงินที่คุณขโมยมา ผมเก็บไว้เป็นหลักฐานหมดแล้ว รีบตามเธอไปเร็ว
เดี๋ยวค่ะ เงินอยู่นี่ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
คุณนี่เป็นคนดีจริงๆเลยนะครับ
คุณตำรวจคะ ถ้าคุณอยากจับเขาฉันมีแผนค่ะ
หยุดนะเธอหนีไม่รอดแน่
ก็ช่วยไม่ได้พวกแกมันโง่ไอ้นี่หว่ะไอ้พวกโง่
เก็บคำพูดของคุณไว้คุยที่โรงพักเถอะ
ไป
เฮ้ยไปไอ้ฉันไอ้
เดี๋ยวค่ะ คุณตำรวจไม่เอาถุงเงินไปด้วยเหรอคะ
พูดอะไรอย่างนั้นล่ะครับ ที่นี่เป็นบ้านของคุณใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
งั้นของทุกอย่างที่อยู่ในบ้านหลังเนี้ยมันก็ต้องเป็นของเจ้าของบ้านสิครับถูกไหม
แม่ แม่ แม่ดูเงินพวกนี้สิ หนูมีเงินพาแม่ไปรักษาแล้วนะ แม่
ถึงแม้เราจะเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะเป็นคนดีได้ นี่แหละ ชีวิตที่เราเลือกได้ เยลลี่ซีรีส์